คุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภ ไปทำบุญในโอกาสวันเกิดครบ 59 ปีที่วัดไตรมิตรนะครับ แล้วก็ให้สัมภาษณ์พูดถึงเรื่องการปฏิรูปประเทศ โดยที่ยืนยันเนี่ยนะครับว่าการปฏิรูปประเทศเป็นความต้องการของทุกฝ่าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ข้อเรียกร้องของทุกฝ่ายนั้น ถ้าเมื่อการเลือกตั้งผ่านพ้นไปด้วยดี รัฐบาลชุดใหม่ที่จะเกิดขึ้นก็คงจะมาเร่งรัดในส่วนนี้ โดยกรอบเวลาที่มีการคุยกันก็คือจะอยู่แค่ไม่เกิน1 ปี ซึ่งถือว่าเหมาะสม คุณสุวัจน์พูดถึงสถานการณ์ในขณะนี้ การพูดคุยหรือการเจรจากันเพื่อเห็นแก่ความเรียบร้อยของประเทศ สถานการณ์ต่างๆ ก็น่าจะมีทางออก ถ้าได้พูดคุยหรือเจรจากันเท่านั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ฟังบางช่วงบางตอนดูครับ
ขัดแย้งก็พูดคุยกันเจรจากัน ผมยังเชื่อนะครับว่าการพูดคุยการเจรจากันเนี่ยและการเห็นแก่ความเรียบร้อยของประเทศ ความเรียบร้อยของชาติบ้านเมืองเนี่ยผมว่าถ้าทุกคนคิดที่จุดนี้เนี่ย มันน่าที่จะมีทางออกสถานการณ์ต่างๆน่าที่ จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเลือกตั้งกันมาแล้วและในที่สุดจะมีรัฐบาล หรือจะมีสภา คนที่จะเป็นรัฐบาลหรือคนที่จะเป็นสภาต่อไปเนี่ยได้หยิบยกเรื่องปฏิรูปมาทำเป็นลำดับต้นและทำให้เร็วและทำให้เกิดการยอมรับ เป้าหมายว่าสมมุติถ้าสามารถทำได้เสร็จได้ภายใน1 ปีก็จะยิ่งดีและเสร็จแล้วก็ รีบคืนอำนาจเลยเพราะถือว่าตอนนั้นมีกติกาใหม่แล้วแล้วก็ใช้กติกาใหม่เนี่ยนำไปสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้งเพราะได้รับการยอมรับแล้วว่ากติกานี้ทุกฝ่ายเห็นด้วยอันนั้นจะคือทางออกของประเทศนะครับ
นั่นแหละครับ ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อนะครับ ไปดูความคืบหน้าเมื่อวานนี้ก็ยังมีระเบิดสังหารอสที่สวนยางนะครับในภาคใต้ เช่นเดียวกับกรณีที่มีการกล่าวหาเจ้าหน้าที่ กรณีเหตุการณ์ยิง
ภรรยาของ
ครอบครัว ซึ่งสามีพ่อกับแม่บาดเจ็บ แต่ว่าลูก3 คน3 ขวบ5 ขวบ9 ขวบเสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ